สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนคือเก่าครับผมพี่น้องครับเขยดอยแซ่บนัวมาแล้วครับ
เจ้า
ครับผมพี่น้องหายไปดนไปนานเดือนกว่าๆ
เจ้า
<laughs> ตำไอ้เล็บมือนางกุ้งกุ้งสะดุ้งพี่น้องครับ
เจ้า
มาผักก็มีผักชะอมผักขะครับผมพี่น้อง
เจ้า
มีถั่วฝักยาวมีแตงมีใบเลื่อยผักกาดขาว
เจ้า
อันนี้ผักหยังนี่
ผักไอ้กินออกเล็ดออกนะเจ้า
ครับผม มาพี่น้องรอบดึกเก็บร้านเฮาก็แล้วพี่สาวเฮากลับมาแต่ตลาดตำเฮาก็แล้วมาพี่น้องมามาคำแรกคำแรกอืมอืมอืมกรุบกรุบดีครับ
เจ้า มาเจ้า ห่างหายไปเมินเหมือนกันนะเจ้า <laughs>
เดือนกว่าบ่สบายพี่น้องบ่สบายเบิดเฮือนบ่สบายแล้วก็ว่าให้มันลงโตซะก่อนว่าซั่นเลยยาวเลย <laughs> อืมกุ้งสะดุ้งอืมเม็ดสะตอพี่น้องอืมเป็นไง
แซ่บนัว
สดเอาอืมผักกรอบกรอบ
เจ้า
อืมกระเทียมโทน
อืม
ฝนตกหน้าหนาวพี่น้องสองมื้อซ้อน อืม เล็บมือนางอวบๆ
เจ้า
อืม อืมกุ้งกำลังหวานเลยพี่น้อง อืม ตำหน่อยโพดบ่จักบัด อืม เผ็ดอยู่บ่
<laughs> เผ็ดอยู่หน่อยนึงเจ้า วันนี้เจ็บฟันนะเจ้า กินบ่ค่อยแซ่บค่อยนัวเท่าใด
มันปวดฟันพี่น้อง
เจ้า
อืม อืม เด็ดคือเก่า อืม ตำซ้อนนะพี่น้อง บ่แม่นตำจอกนะตำซ้อน เหงื่อซึม
อืม
สดน้ำอืมเบิ่ง
อืม
สตอเม็ดสตอหอมหอมมันมันอืมอืมสดเอา
อืม
เขือเทศอืมอืมแซ่บอืมอืมเหงื่อหย่อยเลยพี่น้อง
อืม กระเทียมโทนลำนี้เนาะ
อืมอืมอืมตำหน่อยโพดพี่น้อง
เจ้า
อืมอืมได้ละค่ะใช้มือเนาะอืมเสร็จปากก็ได้เช็ดมือก็ได้อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง
วันนี้ผักบ่หมดแต่ใดนะเจ้า
ไปได้บ้านพี่น้อง
เจ้า
<laughs> ไปนี่ไปพี่น้องครับอิ่มแซ่บคือเก่ายังแซ่บอยู่พี่น้องตำหน่อยโพดมื้อนี้คลิปแรก หายไปเดือนกว่าๆ
เจ้า
อืมเดี๋ยวจะคำก่อน
อืมอืม
ไปละครับ ครับผมเขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับผมพี่น้องครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวครับผมครับผมวันนี้เขยดอยกับทอฟฟี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า